เครื่องนี้นะคะเป็นการใช้พลังงานร่วม สอง ระบบ ระหว่าง Pulse Electric Field และ Ultrasonic ค่ะ เครื่องนี้จะสามารถทำงานทั้งระบบ Auto และ Manual ค่ะ ควบคุมฟังก์ชันการทำงานอย่างอิสระ หรือทำงานต่อเนื่องโดยใช้ระบบ พี แอล ซี ค่ะ Pulse Electric Field จะทำการ Discharge พลังงานแบบ Automation ได้อีกด้วยค่ะ
ระบบนะครับได้นำเทคนิคสนามไฟฟ้าเพาและอัลตราโซนิกมาใช้ในกระบวนการสกัดสมุนไพรหลากหลายชนิด โดยไม่ใช้ความร้อนครับ ราคาจับต้องได้ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากสารเคมีที่ใช้ในกระบวนการสกัดสมุนไพรนะครับ อีกทั้งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างสามารถหาได้ในประเทศครับ
ด้วยขนาดที่เล็กลงมาก ทำให้เคลื่อนที่ได้สะดวก ช่วยให้เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลได้ง่ายขึ้น เหมาะสำหรับเกษตรกรและนักวิจัยในพื้นที่ห่างไกล
นอกจากนั้นก็มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ตลอดจนประชาชนผู้สนใจในการสกัดสมุนไพรชนิดต่างๆด้วยครับ แน่นอนเลยครับ ข้อแรกคือมันสามารถสกัดสมุนไพรได้หลากหลายชนิดโดยไม่ใช้ความร้อนนะครับ ข้อสองคือมันประหยัดพลังงานและเวลามากกว่าวิธีดั้งเดิมนะครับ
และข้อสำคัญเลยคือ ขนาดที่กะทัดรัด แต่ยังมีประสิทธิภาพสูงพาไปได้ทุกที่
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดต้นทุนในการสกัด อีกทั้งสามารถต่อยอดในธุรกิจการสกัดสมุนไพรของ เอส เอ็ม อี ได้ฮะ